วัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องพี่ธี Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาจับปลาเข็มนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจับได้กี่ตัว
โอ้ ยฟัง
ดูเลย
โดนแน่
ผมมาจับได้หลายตัวแล้วครับ
เฮ้ยระวังขยะ
ระวัง
ดูสิครับท่านผู้ชมผมจับได้หลายตัวมากเลยครับปลาเข็มที่สู้กันได้ต้องเป็นปลาเข็มสีๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งกันนะครับ อย่าเพิ่งตัดคลิปนะ
ลูกมันฝูงเลย
ตามมาเลยครับ
ลูกปลาเลย
ได้ไหมครับ
ตัวนี้ไปไหนไว้ตัวหางเมื่อกี้
ดูกันนะครับว่าจะจับได้ไหมครับ
อีกนี่
อุ้ยได้แล้วครับ
หางเป็นไรวะ
หางมันไปแล้วครับ
ปลาอะไรวะหาง ตัวมันเล็ก
ตัวมันเล็กแล้วก็ทิ้งลงคลอง
ไปมาดูกันต่อเลยนะครับตามมาเลยครับ
เอาใส่ไปต่อ
ต้องตามมาเลยครับ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยว EP 2เดี๋ยวเราจะไป
ตัวใหญ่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 
ดูเขาจัดตู้ปลากันนะครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะครับอุ้ยตัวใหญ่มากเลย
โอ้
ตัวใหญ่ครับ
ย
ตัวใหญ่นะครับ อย่างนี้เอาไปทำปลาแซลมอนได้เลยนะเนี่ย ตัวใหญ่นะครับ คลิปเราจะต้อง 10 นาที
เดี๋ยวให้ไปเลือก
หรือไม่ก็20 นาที
ตักก่อน
คนดูจะได้สนุก เฮ้ย แกเอาข้ามาขังไว้ทำไมเจ้ามนุษย์ เดี๋ยวฉันก็เอาเข็มของข้า แทงนายซะเลย ไอ้ฉันจะเอาแกไปเลี้ยงเจ้าหาเจ้าปลาเข็ม ไปดูเลยนะครับไอ้ปลาเข็มมันพูดมากครับ ไปเราจะไปจับมันมาเลี้ยงกันนะครับ ย้ำนะครับปลาเข็มที่มีสีเท่านั้นนะครับ ที่มันจะสู้กัน ต้องเอาไปเลี้ยงนี่มันจะมันมากเลยตอนมันสู้กันนะครับ ตามมาเลยครับ เดี๋ยวเพิ่งตัดคลิปนะ
เบาที รอก่อนตอนนี้อยู่ฝูง
เดี๋ยวเพิ่งตัดคลิปนะ มาดูเลย
ปลาอะไรวะฝูงเข็ม
อย่าเพิ่งเอาออก โอเคอู้ได้เยอะมากเลยครับ ได้เยอะมากเลยครับอู้ได้เยอะมาก อู้ท่านผู้ชมดูดิครับ ได้เยอะมาก ได้เยอะมากเลยครับ โอ้ มันตามมาเลยครับ เดี๋ยวตอนจัดตู้ปลาเดี๋ยว
ตัว
ผมจะ
ใหญ่
ทิ้งไว้ EP 2ครับ ตอนจัดตู้ปลา ไม่นานครับวันนี้เองตอนจัดตู้ปลาครับ
นี่ก็หม้อนี่ก็หม้อนี่ก็หม้อหลายตัว
มาดูต่อเลยนะครับ โอ้ อันนี้ปลาเข็มหม้อนะครับใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับ
โอเคปลาอันนี้คือปลาเข็มหม้อนะครับ
ครับ
ปลาเข็มที่มันที่สุดคือปลาเข็มหม้อนะครับเพราะมันจะสู้กันอย่างเมามันนะครับ ดูดิว่าได้ไหมครับตัวหนึ่ง มาดูกันครับอุ้ยได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ปรากฏว่าได้ปลานิลนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ใช่ไหมครับ
โอ้ยเนี่ย ปลาอย่างนี้อยากจะไปให้ปลากัดกินจริงๆ
เอาไปดูดิปลาอย่างนี้เอาให้กล้องดูหน่อยปลาอย่างนี้อยากจะเอาไปให้ปลากัดกินใช่ไหมครับพ่ออ่อนหน่อย
ใช่ปลากัดยักษ์
ปลากัดยักษ์ครับ มีปลากัด special alien ด้วยนะครับ ของพ่อหน่อยครับ special alien คล้ายๆของพี่ไฮเอ็นเลยนะครับ หรือว่าพี่อู จนก็ได้ขี้เกียจพูดงั้น ตามมาเลยครับ
พวกนี้น้องลายเยอะ
ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึง 100,000 ไลค์แล้วกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด คลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับมาดูกันต่อเลยนะครับ
ตัวใหญ่มากเลย โอ้โห
อุ้ยตัวใหญ่ไหมครับ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่แม่งหนีไม่ได้เนี่ย นี่ไม่หม้อเลย ไม่หม้อเลย
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่แม่งหนีไม่ได้
มาดูต่อเลยนะครับ ดูต่อเลยครับดูต่อเลยตามมาครับ ตามมาตามมา ตามมาต่อเลยครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึง 100,000 ไลค์แล้วกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ
โอ้
สำหรับวันนี้มาดูกันต่อเลยนะครับว่า
ดึงเวลาไว้ทำไมวะ
ลุงหน่อยจะจับได้กี่ตัวนะครับ
โอ้ไม่โหลดดึงเวลาไว้ทำไม
มาดูกันครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำตู้ปลาต่อ EP 2นะครับวันนี้เลยครับ มาดูต่อนะครับ คลิปนี้จะมีสัก20 นาทีได้ครับ จนกว่าเราจะจับได้พอเพียงครับ
โอ้โห
มาดูต่อเลยครับ
ตอนนี้ปลาเล็กเยอะ
อย่าเพิ่งตัดคลิป เดี๋ยวต้องเงียบหน่อย
มีปลาเล็กไหม
เดี๋ยว บางทีอาจจะไม่มีเสียงผมพากนะครับเดี๋ยวฟังต่อไปเลยนะครับว่าจะได้กี่ตัว ดู ดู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  ดู ใส่เลยใส่เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ทันไม่ทัน
ตามมาต่อครับ ไม่ได้ก็ตามมาต่อครับ
ระวังระวัง ตกน้ำไป
ครับ สำหรับเด็กที่อายุ3 ปีขึ้นไปห้ามมาจับคนเดียวนะครับเดี๋ยวตกน้ำ คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นห้ามลงมาเด็ดขาดเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตกน้ำแล้วพ่อแม่ช่วยไม่ได้นะครับ ผมว่ายน้ำเป็นครับว่ายท่าฟรีสไตล์ถึงท่าบิดเสื้อได้แล้ว เพราะฉะนั้นผม ว่ายน้ำเก่งที่สุดละ พ่อแม่ผมว่ายน้ำไม่เป็นสักคนแต่ส่งผมไปเรียนผมสามารถสอนได้นะ ตามมาเลยครับ
ลองจับไว้ให้ดีนะ พอลองใส่ยกยออยู่ นี่มันวางคางไว้นี่มันตกตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยววันอาทิตย์หรือว่าวันเสาร์นี้นะครับเดี๋ยวเราจัดคลิปลง YouTube อีกทีคือ เราจะพาไปจับ เราจะพาไปตกปลาด้วยเบ็ดตกปลาของผมนะครับตามมาต่อเลย ถึงที่เรามาตกปลาแล้วครับ ตามมาเลยครับ ตามมาเลย
นี่ตรงนี้มา
ตรงนี้ครับ นี่ครับ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ทำไม
ตัวใหญ่
ไม่ได้นะ
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่เนี่ย โอ้ไม่ได้
โอ้ได้ด้วย
ให้ตัวเล็ก
เอาไว้ให้ปลากัดเรากินไงครับ
ตัวใหญ่ไม่ได้
เฮ้ยมีตัวหนึ่งท้องด้วยนะ
ตัวใหญ่ไม่ได้ เดี๋ยวก่อน
มีตัวหนึ่งท้องด้วย
ดักจับมันอยู่ตรงนี้
ปลาเข็มเรากินไปแล้วนะครับ
ตัวใหญ่ไม่ได้
เฮ้ยเราได้หอยด้วยนะครับท่านผู้ชม มาดูกันครับ
โอ้โหนี่เป็นฝูงเลย
ตัดคลิปยังอย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัด มามันดูต่อเลยนะครับอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดิ้นหนักเลยนะครับดิ้นหนักเลยครับ
เป็นฝูงเลย
วันนี้ได้เยอะมากเลยนะครับ น่าจะสักประมาณ30ตัวได้นะครับ ได้สักประมาณ30ตัวได้ครับ โอ้ได้เยอะมากอุ้ย ตัวใหญ่ไหม
ลูก
ลูกมันเหรอ
ลูกปลาอะไรไม่รู้
โอ้ลูกปลา เอาไปให้อาหารปลากัดก็ได้นะครับ
น่าจะได้
น่าจะได้นะครับเอาไปให้อาหารปลากัด โอเคครับไปต่อเลยครับ
อยู่แถวเนี้ยหมดแล้ว ต้องจับแถวนี้
วิน้องหน่อยดูเขาจับนู่นดิดูเขาจับนู่นสิครับ
ใช่ใช่ เราก็ดูเลยครับ
โอ้
โอ้ย
ยได้เยอะมาก ได้เยอะมากเลยครับท่านผู้ชม
ไปไปไป ไปไป
ลุงคนนั้นเขาได้เยอะมากเลยครับ จับกล้องเงียบๆหน่อยมีปลาตัวหนึ่งนั่นอยู่ ตามมาต่อเลย โอ้
เข้ามา
ได้เยอะมาก โอเคดูต่อแล้ว ไม่ทัน
ตัวมันใหญ่
อุ้ยนั่นไงลุงหน่อยแถวไม้ลุงหน่อย
ไม่ถึง ไม้เราไม่ถึง
ลุงหน่อยตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยริมนี่เลย มาต่อเลยครับ อุ้ยได้เยอะไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทัน
ลุงหน่อยตรงนู้นน่ะตรงกิ่งไม้น่ะได้เยอะเลย
เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวมันยกยาว
ตามมาต่อเลยครับ30ตัวได้นะครับวันนี้ อุ้ยได้เยอะไหมครับ โอ้
ตัวเล็กทั้งนั้นเลยวะ
ตัวเยอะก็เอาไปเถอะ
มาเดี๋ยวรู้แล้วรู้แล้วตัว
เอาไป เป็นอาหารของปลากัดครับ
เดี๋ยว
ปรากฏว่าตัวเล็กตายเพราะพ่อปลาเข็ม
โอ้โห ตรงนี้เป็นตับเลยครับตรงนี้เป็นตับเลยครับ
นี่ตับหนึ่งเลยครับซูมหน่อย โอ้ตับหนึ่งเลย
ไม่ได้
ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ทัน
เขาหน้าเอาใหม่ เขาหน้าเอาใหม่ เดี๋ยววันเสาร์ อาทิตย์นี้ผมจะพาไปตกปลานะครับ2 วันผมจะพาไปตกปลาเพื่อท่านผู้ชมของเราครับ เพื่อคนดูของเรา ยังไงก็เถอะฝากกดไลค์กดแชร์200,000ไลค์
อืม
200,000ไลค์นะครับ
อืม
200,000ไลค์เพื่อคนดูนะครับ ถ้าไม่ถึง200,000ไลค์ผมจะไม่อัดคลิปต่อไปแล้วนะครับ
ดูก่อนดู เดี๋ยวน้ำ
ดูท่านผู้ชมดูครับ โอ้โหตัวใหญ่ครับ ปลานิลใช่ไหมลุงหน่อย
ใช่ครับไม่มีตัว
ปลานิลตัวใหญ่มากเลยครับ
ปลาเล็ก เราดู
ตัวใหญ่มากเลย
มาดูน้ำ
มีตัวไหนบ้างไหมเนาะ โอ้จะได้ไหมเนี่ย ได้ไหมได้ไหม โอ้ปลาเข็ม
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กปล่อยตัวเล็กปล่อยสู่ธรรมชาตินะครับให้มัน
พอ
ลูกลายหรือครับ
โต
อ๋อตักปลาเข็ม
จับปลาเข็มไปเลี้ยงครับ
อ๋อ
ดู
นี่ครับ
ไม่ค่อยมีหม้อหรอกไม่ค่อยมีปลาเข็มหม้อหรอกเดี๋ยวมันได้
อ๋อ
ครับ
ปลากิมหม้อ เออปลาเหมือนปลากัดเนี่ย
อันนี้มันปลาเข็มแต่ว่ามันไม่ใช่หม้อถ้าหม้อมันจะหางแดงๆหาง
เออ
ครับ
สีๆหน่อย
อ๋อ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
มาดูต่อเลยนะครับ
ดูตรงนี้
โอ้ย ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้มันจะสวิงมันเล็ก
ไม่ได้ไม่ได้
มันต้องสวิงใหญ่ๆอย่างนี้ <laughs> ช้อนทีเดียว
ใช่
เอามาปิดคลิป
เลย
ครับเดี๋ยวผมจะปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สวิงมันเล็กไปแล้ว
เออ
สวัสดีครับ
เอาไป
สวัสดีครับ
นี่